อัปเดตสถานการณ์น้ำนะครับของตำบลวังทอง เวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ปริมาณน้ำจำนวนมหาศาลที่ไหลมาจากตำบลบ้านไร่นะครับ ก็ยังคงไหลมาอย่างต่อเนื่องแล้วก็ไหลเข้าสู่พื้นที่ท่วมพื้นที่ทางการเกษตรนะครับนะครับ บริเวณที่ท่านเห็นนี่คือบริเวณหลังโรงเรียนวังทองวิทยานะครับ เส้นทางที่จะไปที่คลองตลุกนะครับ ซึ่งตอนนี้น้ำไหลมาท่วมพื้นที่ทางการเกษตรนะครับ เราจะเดินไปดูที่คลองนะครับว่ามีปริมาณน้ำเยอะขนาดไหนนะครับ ตอนนี้เรามาดูท่อระบายน้ำนะครับ ที่คลองลำในนะครับ น้ำก็ปริมาณมหาศาลนะครับ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด เรามาดูยังเห็นคันคันคลองแล้วก็ถนนก็ยังไม่ได้โดนน้ำท่วมนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง กันยายนนะครับ เวลาประมาณ สิบสามนาฬิกานะครับ น้ำก็ยังเพิ่มอย่างต่อเนื่องนะครับนะครับ น้ำปริมาณมหาศาลจากตำบลบ้านไร่ได้ไหลมาที่ตำบลวังทองแล้วนะครับ ตอนนี้ท่วมทุ่งนาพื้นที่ทางการเกษตรของตำบลวังทองเป็นบริเวณกว้างเลยนะครับครับ ตอนนี้ก็น้ำก็ไหลข้ามถนนนะครับ เส้นหน้าโรงเรียนวังทองวิทยานะครับ ในพื้นที่หมู่เจ็ดของตำบลวังทองไหลเข้าท่วมพื้นที่ทางการเกษตร เสียหายเป็นบริเวณกว้างนะครับ ตอนนี้นะครับน้ำก็ยังไหลข้ามถนนนะครับ ยังกัดเซาะริมถนนพอสมควรนะครับโอ้เป็นทะเลแล้วนะครับ ตอนนี้มองไม่เห็นต้นข้าวในนาเลยนะครับ ท่วมไม่ไม่ต่ำกว่าสองเมตรนะครับเนี่ย ตอนนี้นะครับปลาเยอะมากเลยนะครับ ปลาบริเวณ ท่อลอดน้ำนะครับ ซึ่ง น่าจะเป็นปลาสะเพียนนะครับ ที่ ไหลมากับน้ำนะครับ ปลาเยอะมากเลยครับตอนนี้ ปลาเยอะมากเลยนะครับ ปลาที่มาจากจากน้ำนะครับ มีทั้งลูกปลาช่อนปลาสะเพียนปลากระดี่นะครับ มาเล่นน้ำอยู่บริเวณท่อลอด ถนนนะครับ ซึ่ง เป็นธรรมชาติของปลานะครับ เยอะมากเลยครับ ครับ ปริมาณน้ำท่วมปีนี้นะครับ ก็ หนัก ในรอบสิบปีนะครับหนักที่สุดในรอบสิบปี น่าเห็นใจนะครับ ปีนี้ชาวตำบลวังทองหน้าแล้งนะครับ ก็โดนพายุฝนทำให้ใบยาเสียหาย พอหน้าฝนนะครับ น้ำก็ท่วมนะครับ ข้าวในนาก็เสียหายนะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ ชาวตำบลวังทอง